สวัสดีจ้า ยายลีเมี้ยนสวนจ้ะ มาจ้ะมา มาเฮ็ดงานช่วยยายลีเด้อ เอาฟืนไว้ถ้าดังไฟจ้ะ ง่าไม้ถ้ามันใหญ่ยายลีก็จะเก็บไว้เนาะ ยายลีก็จะเก็บไว้ ยายลีเป็นได้ทุกอย่างจ้า เป็นคนสวน คนสวนเพราะใจรักเนาะ ยายลีจะให้เบิ่งเด้อจ้ะ ยายลีเฮ็ดอิหยัง ยายลีจะเอาฟืนมาไว้ ไม้เศษๆนั่นล่ะจ้ะ ใช้ประโยชน์ได้เนาะจ้ะเนาะ มันแห้งแล้วก็ตัดใส่เตาดังไฟได้ ดังไฟทางนอกเล่นก็ได้ ยายลีก็จะไว้ขอบรั้วเนาะ มาจ้ะมา มาเฮ็ดงานช่วยยายลี บ่แม่นคนขยันดอกจ้า แต่ว่ามักเฮ็ด กองไว้เนาะจ้ะเนาะ